กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2021 ใน Raw วันนี้นะฮะก็จะมีเรื่องราวของศึกใหญ่ ประจำปีนี้นะครับของ WWE นั่นก็คือ Survivor Series นั่นเอง วันนี้เนี่ยมีเรื่องราวในการคัดเลือกสมาชิกนะครับของทีม Raw ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทาง WWE นะครับได้ประกาศมาแล้วเรียบร้อย ว่าใน Survivor Series เนี่ยจะมีใครบ้างนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับสมาชิกทีม Raw เนี่ยก็จะมีเซธ โรลลิน ฟินบาเลอร์ เควินโอเว่น เรย์มิสเตริโอ แล้วก็โดมินิกมิสเตริโอนะครับซึ่งทีมเนี้ยก็จะไปสู้กับฝั่งของ SmackDown นั่นเอง และอีกเรื่องหนึ่งที่ยังค้างคาอยู่ใน Raw สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือเรื่องของเควินโอเว่น เซธ โรลลิน แล้วก็บิ๊กอีนะครับที่ทั้ง 3 คนเนี่ยมีพัวพันเบื้องลึกเบื้องหลังกัน ก็ต้องมาดูกันว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็เรื่องราวของกลุ่มแท็กทีมใน Raw นะฮะที่ไอ้หลอดูดน้ำโอโมสเนี่ยออกมากระทืบคู่แท็กทีมนะครับอย่าง Street Profit เนี่ย2สัปดาห์แล้วรวมทั้ง Riddle ที่เข้าไปช่วยก็โดนกระทืบกลับบ้านนอนเช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับก็ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์เรื่องเสื้อนะครับของช่อง TOPROPE ซึ่งถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถสั่งผ่านเพจของ TOPROPE ได้ใน Facebook นะครับโดยรายได้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยจะเป็นการมอบให้กับ พี่ชายผมคนหนึ่งเพื่อที่ให้เขาเนี่ยได้ใช้เงินรักษาตัวในโรงพยาบาล นะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถที่จะสั่งซื้อเสื้อได้หรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนบริจาคในการช่วยเหลือครั้งนี้นะฮะก็สามารถแจ้งได้ทางเพจ Facebook TOPROPE เลยนะครับผมยังไงใครสนใจหรือว่าอยากบริจาคยังไงก็ เรียนเชิญนะครับเอาล่ะเรามาเริ่มรายการกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ฮะเปิดรายการมาด้วยเควินโอเว่นนั่งคุยอยู่กับบิ๊กอี เควินโอเว่นบอกว่า มันก็นานมาแล้วนะพวกฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปที่เคยหักหลังเพื่อนของนายอีฟังนะมีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่ฉันแคร์ในค่ายนี้และนายเป็นหนึ่งในนั้นโอเคไหม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันเข้าใจว่านายโกรธ รวมทั้งเรื่องที่ฉันทำกับ New Day ก่อนหน้านี้ด้วย แต่ฉันบอกได้เลยว่าฉันไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันไม่ได้ร่วมมือกับเซธโรลินฉันไม่ได้เห็นนายโดนต่อยนายต้องเชื่อฉันนะพวก บิ๊กอีบอกว่าเอาล่ะ KO ฉันมีแมตช์คืนนี้และฉันไม่สนใจเรื่องของนาย แต่ภาพมาที่หน้าเวทีนะครับเซธโรลินเปิดตัวออกมาด้วยเสื้อกันฝนเด็กอนุบาลนะครับ เซธโรลินบอกว่า <laughs> ขอต้อนรับสู่ Monday Night Seth Rollins ฉันเนี่ยคือหน้าตาของ Raw ฉันคือภาพลักษณ์ของ Raw ฉันคือทุกอย่าง ฉันคือเซธ freaking โรลลินส์ และที่สำคัญฉันคือ WWE Champion คนต่อไปด้วย เอาล่ะ ฉันออกมาที่นี่เนี่ยก็เพื่อที่จะบอกว่าฉันจะเป็นคนนำทีม Raw เนี่ยไปสู่ชัยชนะใน Survivor Series แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุด ที่ฉันอยากจะถามทุกๆคนก็คือว่าใครคือเควินโอเว่น ชายผู้ที่ถวายร่างกายของเขาบนเวทีเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆทุกคน หรือที่แท้จริงแล้วเขาคืองูพิษ หรือเขาคือไอชายสองหน้าขี้โกหก คนดูอย่างพวกนายคิดยังไงบ้าง ฉันรู้จักเควินโอเว่นมานาน ฉันเข้ามาในบริษัทนี้เนี่ยพร้อมๆกับเขา ฉันเดินทางกับเขาด้วยซ้ำ บอกตามตรงมีสิ่งหนึ่งที่พวกนายไม่รู้เกี่ยวกับเขา นั่นก็คือเขาจะแทงข้างหลังนายเสมอถ้ามีโอกาส พวกนายไม่ต้องเชื่อฉันก็ได้ แต่ดูกับที่เขาทำกับเพื่อนสนิทของเขาอย่างเซมิเซนสิ หรือดูตอนที่เขาทำกับนิวเดย์ เขาหักหลังทุกๆคนและโยนคนอื่นทิ้งลงข้างทาง หมอนั่นมันขี้โกหก ขี้อิจฉา หลังจากคืนนี้เมื่อฉันเอาชนะหมอนั่นได้ในคู่เอก มันจะไม่ใช่แค่การทำให้เควินโอเว่นเนี่ยเป็นคนที่ขี้โกหกที่สุดในโลก แต่ยังทำให้มันเป็นคนที่ขี้แพ้ที่สุดในโลกด้วย เควินโอเว่นเปิดตัวออกมานะครับ ไล่กระทืบเซธโรลลินก่อนที่จะแยกย้ายกันไป แต่ภาพมาที่ RK Bro นะครับริดเดิลบอกว่า
เพื่อน ฉันตื่นเต้นมากเลย ที่จะได้จับคู่กับทีมที่ยอดเยี่ยมอย่าง Street Profits และในคืนนี้นะเพื่อน เราจะเอาคืนโอโมสกัน
แรนดี้ออร์ตันบอกว่า ฟังนะริดเดิลพวกเราเป็นแชมป์นะเว้ย เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจับคู่กับ Street Profits ก็จริงในคืนนี้ แต่เราจะไม่ไปยุ่งกับไอ้ยักษ์ตัวนั้น สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้มาหาเรื่องพวกเราด้วยซ้ำฉันบอกแล้วว่าให้นายอยู่เฉยๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น นายเข้าไปยุ่งย่ามกับเรื่องนั้น แล้วนายก็โดนกระทืบกลับมา เพราะฉะนั้นคืนนี้อย่าทำอะไรแบบนั้นอีก Street Profits เดินเข้ามาในฉากนะครับแรนดี้บอกว่า ฉันพูดอย่างที่ฉันคิดเสมอ ฉันไม่สนใจพวกนาย เพราะงั้นถ้าคืนนี้พวกนายโดนไอ้ยักษ์นั่นกระทืบ พวกนายจะต้องช่วยเหลือตัวเอง แต่ภาพที่คู่แรกนะครับ แท็กทีม 8 คน RK Bro ครับ จับคู่กับ Street Profit เจอกับ AJ Styles ไอหลอดดูดน้ำ Omos แล้วก็ Dirty Dolph ครับ ตัวแมตช์โอเคนะครับทุกคนไม่ดีแต่ว่าก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ด้วยความที่คนมันเยอะเนี่ย แต่ว่าเวลามันน้อยมันก็เลยไม่ได้มีช็อตมันๆสักเท่าไหร่ คือเหมือนแบบนวดๆกันไปเรื่อยๆ รอช่วงจบมากกว่า ไม่ได้มีการชิงจังหวะกัน ไม่ได้มีการ near fall ช่วงกลางแมตช์ไม่ได้มีการใส่ท่าชุดอะไรเป็นจริงเป็นจังสักเท่าไหร่ เนื้อเรื่องในตัวแมตช์เนี่ยเน้นไปที่การทะเลาะของฝั่งตัวร้ายซะมากกว่านะครับ รวมทั้งความดื้อรั้นของรีเดิลเนี่ย สุดท้ายก็จบลงด้วยการหักหลังกันเองนะครับของฝั่งตัวร้ายแล้วก็รีเดิลเนี่ยเข้าไปโดนกระทืบเปล่าๆอีกสัปดาห์หนึ่ง ตอนจบนะครับรีเดิลเนี่ยโดน two handle slam จากโอโมสก่อนที่ดอลฟซิกเลอร์นะครับจะคลานขึ้นมากดเอาชนะไป แต่ภาพมาที่เควินโอเว่นกับเดอะมิสเ r ริโอนะครับเควินโอเว่นบอกว่า เฮ้ย ฉันพูดไปก่อนหน้านี้กับบิ๊กอีว่า คนที่ฉันสนใจในค่ายนี้เนี่ยไม่กี่คน เร นายคือคนที่ฉันให้ความเคารพมาตลอด ฉันอยากรู้ว่านายเนี่ยยังเชื่อในตัวฉันไหม แต่ระหว่างที่คุยกันนะครับ เพลงของเรมิสเ r ริโอก็ดังขึ้น แล้วเรก็บอกว่า เดี๋ยวฉันมาคุยกับนายนะเพื่อน ตอนนี้เนี่ยฉันจะต้องออกไปแล้ว ตัดภาพมาที่เดอะมิสเ r ริโอเปิดตัวมาคุยกับอดัมเพียสนะครับ อดัมเพียสบอกว่า อย่างแรกเลย ผมต้องขอขอบคุณที่พวกคุณออกมาที่นี่ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ Survivor Series ซะหน่อย Survivor Series เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ระหว่าง 2 ค่าย โดยเฉพาะการเอาแชมป์ของทั้งสองค่ายเนี่ยมาสู้กัน และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของการต่อสู้นี้ก็คือ การต่อสู้แบบ 5 ต่อ 5 จนกระทั่งเหลือผู้ชนะเพียงทีมเดียว ในปีที่แล้ว Raw สามารถเอาชนะทีมของ SmackDown ได้แบบราบคาบ 5-0 ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ และนั่นเป็นเหตุผลที่ผมเรียกพวกคุณออกมาที่นี่ เอาล่ะ ผมต้องขอยอมรับอย่างตรงไปตรงมาก่อนว่าการประกาศสมาชิกในปีนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาด สมาชิกทีม Raw ทุกคนเนี่ยผ่านการเป็นแชมป์โลกมาหมดแล้ว ยกเว้นนายโดมินิก แต่อย่าเข้าใจผิดไป นายเป็นคนที่มีศักยภาพโดมินิก แต่นายจะต้องพิสูจน์ความสามารถของตัวเองก่อน ว่านายดีพอที่จะสามารถอยู่ในทีมนี้ต่อไปได้หรือไม่ ด้วยการสู้กับผู้ชายคนนี้บ๊อบบี้แลชลีย์เปิดตัวออกมานะครับ คู่ที่ 2 โดมินิกมิสเตริโอครับ เจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์บ๊อบบี้แลชลีย์ยำจนเละครับแล้วก็ใส่ Hurt Lock เอาชนะไป ส่งผลให้บ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยกลายเป็นสมาชิกทีม Raw คนใหม่ ตัดภาพมาที่ Alpha Academy นะครับ แล้วก็เซธโรลลิน เซธโรลลินบอกว่า เฮ้ยพวก ฉันรู้ว่าพวกนายมีแมตช์ฉันไม่อยากจะขัดจังหวะสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ฉันมีเรื่องอยากจะถามพวกนายหน่อย นายคิดยังไงกับเควินโอเว่นวะ ฉันว่ามันเป็นคนขี้โกหกแล้วก็ตอแหลมากๆ มันก็แค่ขยะเปียกชิ้นหนึ่ง แชดเกเบลนะครับบอกว่าฉันยืนยันได้เลยพวก เควินโอเว่นเนี่ยแม่งเป็นคนที่ขี้โกหกมากๆ เขาไม่ได้เป็นเพื่อนของบิ๊กอีหรอก เขาแค่อยากจะแย่งพื้นที่ของบิ๊กอีต่างหาก แต่ฉันนี่แหละ ที่จะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าบิ๊กอีคืนนี้ฉันจะสู้กับมัน และฉันจะยำบิ๊กอีเอง แต่ภาพมาคู่ 3 นะครับบิ๊กอีเจอแชดเกเบลตัวแมตช์โอเคนะทุกคนแต่ว่าไม่มีอะไรมากครับ ความยาวแมตช์ประมาณ 5 นาทีเอง ทั้งคู่ก็เลยได้ใส่กันคนละท่า 2 ท่านะครับแชดเกเบลเนี่ยเน้นไปที่การเล่นงานขาเป็นหลักในแมตช์นี้ เพื่อสร้างความได้เปรียบนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงพละกำลังมหาศาลโดยการยกบิ๊กอีทุ่ม Belly to Belly Suplex German Suplex นะครับซึ่งเป็นท่าที่ใช้พละกำลังในการยกอย่างจริงจังมากๆ ตอนจบเนี่ยบิ๊กอีสามารถใส่ Big Ending เอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์โอทิสขึ้นมายืนมองหน้ากับบิ๊กอี แต่ภาพมาที่เควินโอเว่นนะครับมาถามหาความไว้ใจจากอาร์ทูส อาร์ทูสบอกว่า ฉันเชื่อใจนายนะพวก และฉันก็เชื่อในบิ๊กฟูตด้วย ฉันเชื่อในกระต่ายบนดวงจันทร์ ฉันเชื่อในนางเงือกด้วยนะเพื่อน แต่ภาพมาในห้องแต่งตัวของนักมวยปล้ำหญิงฝั่ง Raw นะครับ สัญญาดิเวลบอกว่า เพื่อกระชับความสัมพันธ์ของคนในทีม พวกเธอทั้ง 5 คนจะต้องสู้กันเอง เพื่อหาผู้ชนะ และผู้ชนะคนนั้นเนี่ยจะได้ไปชิงแชมป์กับ The Man เบกกี้ลินช์ ดูดอบเข้ามานะครับ แล้วก็ถามว่า ฉันเข้าใจที่เธอจิ้มเลือกคนตามเน็ตนะ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงไม่ถูกเลือก คนอย่างเบียนก้าบีแลเนี่ยถูกเลือกเสมอ เอาจริงๆ เธอเพิ่งจะแพ้ในการชิงแชมป์ไปสดๆร้อนๆ หลังจากนั้นทุกคนในห้องทะเลาะกันนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่ภาพจะตัดไป ตัดภาพมาที่ห้องปฐมพยาบาลนะครับ เรมิสริโอกำลังดูอาการของลูกชายอยู่ แต่ก็ถูกสัมภาษณ์อยู่ดีนะครับ ว่าโดมินิกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เรมิสริโอบอกว่า ลูกชายผมเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่คอ ตอนนี้เนี่ยผมได้ยินเรื่องของการตั้งคำถามกับเควินโอเว่น แต่ผมคิดว่าตอนนี้เราควรตั้งคำถามกับรัฐบาลของอดัมเพียสมากกว่า โดมินิกควรจะเป็นเพื่อนร่วมทีมของผมใน Survivor Series แต่รัฐบาลของอดัมเพียสเนี่ยต้องการให้แลชลีย์เข้ามาแทน ถ้าเขาต้องการให้แลชลีย์เข้ามาในทีมเนี่ยเขาควรเลือกหมอนั่นตั้งแต่แรก ไม่ใช่เลือกโดมินิกมา แล้วให้บ๊อบบี้แลชลีย์มาทำร้ายลูกชายฉันแบบนี้ ระหว่างที่ดูอาการของโดมินิกอยู่นะครับออสตินเทียรี่ก็เปิดตัวเข้ามาแล้วก็แอบเซลฟี่ใกล้ๆ แต่ภาพมาคู่ 4 นะครับ ชิงแชมป์ 24/7 เดกเมริกครับเจอเรจจี้ แมตช์นี้สู้กันนิดหน่อยทุกคน ตอนแรกเนี่ยก็รวบกดกันไปมานะครับ สุดท้ายเรจจี้กดแล้วก็เอาชนะ กลายเป็นแชมป์สมัยที่ 2 แล้วก็วิ่งหนีกลับไปหลังเวทีนะครับ แต่ภาพมาที่เบียนก้าบีแลกับดูดอก เบียนก้าบอกว่า ฟังนะดูดอก ฉันกำลังจะมีแมตช์ฉันไม่มีเวลามาเสียให้กับเธอหรอก ดูดอกบอกว่ามันก็ตลกดีนะ เพราะนั่นเน่ะเป็นเรื่องที่ฉันอยากจะพูดเหมือนกัน เธอนี่ย้ายมา Raw 3สัปดาห์แล้ว แต่เธอได้โอกาสชิงแชมป์ไปหลายครั้งมาก ฉันมานี่เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมีปัญหากับเรื่องนั้นทั้งนั้น เบียงก้าบีแลบอกว่าไม่หรอก เธอพูดเรื่องนี้เพราะเธอต้องการชิงแชมป์เส้นนี้ต่างหาก แต่ภาพมาคู่ 5 นะครับ การปล้ำ5เศร้าครับ ระหว่างเบียนก้าบีแลเรียริปลีย์ลีฟมอร์แกน คาเมล่า แล้วก็ควีนเซเลนา แมตช์นี้ทำให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ระหว่างดีว่าหญิงกับนักมวยปล้ำหญิง เบียนก้าบีแลกับเรียริปลีย์เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่ดีครับ เวลาทั้งคู่เจอกันเนี่ยจะซัดกันค่อนข้างหนัก การโจมตีหนักหน่วงนะครับ ถ้าไม่ซับซ้อนแล้วก็เข้าใจง่าย ดูเป็นมวยปล้ำที่ดี แต่พออีก 3 คนที่เหลือเนี่ยมาสู้กัน การปล้ำเนี่ยก็จะมีความพัวพันมากพอสมควรครับ มีความสเปะสปะ มีความมั่ว ไม่มีความรุนแรง แล้วก็มีจังหวะงงๆเยอะแยะมากมาย มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนครับ แล้วพอนักมวยปล้ำกับดีว่าทั้งสองฝั่งมาเจอกันบนเวที มันก็ค่อนข้างเละ แล้วก็ค่อนข้างดูสับสนงงงวยไปสักหน่อย ระหว่างแมตช์นะครับ ดูดอมเนี่ยออกมากระทืบเบียนก้าบีแล ตอนจบนะครับลีฟมอร์แกนสามารถรวบกดแล้วก็เอาชนะไปได้ครับ ได้สิทธิ์ชิงแชมป์ในการชิงแชมป์ Raw Women Champion กับเบกกี้ลินช์ แต่ภาพมาที่เซธโรลลินกับบิ๊กอีนะครับ เซธโรลลินเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า เฮ้ยแชมป์ ฉันมาคุยด้วยเฉยๆ ไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับนาย ฉันกำลังมีแมตช์และไม่อยากมีปัญหาตอนนี้ ฉันอยากจะมาบอกนายว่า นายจะเชื่อคำพูดจากคนอย่างเควินโอเว่นไม่ได้นะเว้ย แน่นอนว่าฉันก็ลงมือกับนายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่นี่คือสิ่งที่ฉันเป็น และฉันก็พูดมาตลอดว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันไม่เคยโกหกนาย ฉันไม่เคยเสแสร้งว่าฉันเป็นคนดี เพราะงั้น ฉันคิดว่านายควรจะรู้ดี ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี อะไรจริง อะไรไม่จริง บิ๊กอีบอกว่า ฉันไม่ไว้ใจนาย แล้วก็ไม่ไว้ใจโอเว่นด้วย เพราะงั้นคืนนี้ฉันจะออกไปข้างเวที แล้วมองพวกนายด้วยสายตาของตัวเอง บิ๊กอีเปิดตัวมานั่งที่โต๊ะผู้บรรยายนะครับ ระหว่างที่กำลังนั่งเนี่ย ออสตินเทียรี่ครับ เปิดตัวออกมาถ่ายรูปกับคนนั้นคนนี้ แล้วก็มาถ่ายรูปกับบิ๊กอีนะครับ แต่ว่าบิ๊กอีเนี่ยปัดมือถือของออสตินเทียรี่ทิ้งไป แต่ภาพมาคู่ 6 ครับ เซธโรลินเจอเควินโอเว่น เซธโรลินเนี่ยเปิดตัวออกมาก่อนนะครับ แล้วก็บอกว่า ฟังนะ ฉันรู้ว่าฉันกำลังจะมีแมตช์กับเควินโอเว่นตอนนี้ แต่ฉันมีเรื่องที่จะต้องพูด มันติดอยู่ในอกและฉันก็เก็บมันมาตลอดทั้งสัปดาห์ ฉันรู้ว่าฉันออกมาเนี่ยแล้วพูดว่าเควินโอเว่นคือจอมโกหก ซึ่งนั่นก็คือเรื่องจริง แต่ไม่ใช่แค่หมอนั่นคนเดียว บิ๊กอีฟังนะ เรื่องราวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นการวางแผนระหว่างฉันกับเควินโอเว่น ฉันขอโทษที่พวกเราร่วมมือกัน ฉันบอกกับเขาว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้เขากลับมาเป็นหน้าตาของ Raw อีกครั้ง และเขาก็เอาด้วย และฉันก็ลอบทำร้ายนายตามแผน ฉันออกมาที่นี่เพื่อพูดให้ชัดเจนว่าฉันไม่ชอบขี้หน้าเควินโอเว่น เพราะมันเป็นจอมโกหกตอแหลที่ไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองเนี่ยทำเรื่องเลวร้าย เควินโอเว่นเปิดตัวออกมานะครับ กระทืบเซธโรลลินก่อนเลยนะฮะ แล้วแมตช์ก็เริ่มขึ้น ตัวแมตช์ดูเดือดตามคุณภาพนักมวยปล้ำครับทุกคน อัดกันยับซัดกันเละฮะ ถือว่า โอเคเลย เป็นแมตช์ที่เมามันมากๆ แต่ละดอกเนี่ยเน้นสุดๆ คือแมตช์ไม่เร็วนะครับ แมตช์เนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บตัวของนักมวยปล้ำทั้งคู่ ตัวแมตช์ดำเนินเนื้อเรื่องได้ดีมากนะครับ มีการพลิกกลับ มีการชิงจังหวะ ถือว่ายอดเยี่ยม เซธโรลลินอ่ะปล้ำจริงๆ จังๆ มากทุกคน ถึงแม้จะยังคง character บ้าๆบอๆอยู่ แต่ว่าการปล้ำเนี่ยถือว่าเต็มที่มากๆ ก็เลยทำให้แมตช์เนี่ยออกมาสนุก ตอนจบนะครับเซธโรลลินเนี่ยกระโดดอัดเควินโอเว่นข้างเวที และเซธโรลลินเนี่ยก็ขึ้นเวทีไปตอนที่กรรมการนับ 9 นะครับ แต่ว่าเควินโอเว่นขึ้นเวทีไม่ทันเพราะว่าติดบิ๊กอีที่ยืนขวางอยู่นั่นเอง หลังจบแมตช์นะครับเควินโอเว่นเนี่ยกระทืบบิ๊กอีด้วยความสติแตก สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับใน Survivor Series เนี่ยเบกกี้ลินจะเจอกับชาร์ลอตแฟลร์เหตุการณ์ที่ 2 ครับใน Survivor Series Big E จะเจอกับโรมันเรนนะครับเหตุการณ์ที่ 3 Dirty Dolph กับ AJ แล้วก็ไอหลอดดูดน้ำโอโมสเนี่ยทะเลาะกันเอง เหตุการณ์ที่ 4 ครับ Bobby Lashley เนี่ยเข้าไปใน Survivor Series ด้วยการเป็นสมาชิกทีม Raw แทนโดมินิกนะครับเหตุการณ์ที่ 5 ดูดอปออกมาลอบทำลายเบียนกาเหตุการณ์ที่ 6 ครับ Big E ปัดมือถือออสตินเทียรี่ทิ้ง และเหตุการณ์ที่ 7 นะครับเควินโอเว่นกระทืบ Big E สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกแท็กทีม 8 คนนะครับ RK Bro กับ Street Profit เจอ AJ Styles ไอหลอดดูดน้ำโอโมสแล้วก็ Dirty Dolph นะครับ AJ Styles กับไอหลอดดูดน้ำแล้วก็ Dirty Dolph เนี่ยเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 นะครับ Dominik Mysterio เจอ Bobby Lashley Bobby Lashley เอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ 3 Big E เจอแชดเกเบลนะครับ Big E เอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 ชิงแชมป์ 24/7 Drake Maverick เจอกับ Reggie นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย Reggie เอาแชมป์กลับไปได้นะครับ คู่ที่ 5 การปล้ำ5เศร้าครับเบียนก้าบิแลเจอเรียริปลีย์เจอลีฟมอร์แกนเจอคาเมล่าแล้วก็เจอควีนเซเลน่านะครับลีฟมอร์แกนสามารถเอาชนะไปได้และได้สิทธิ์การชิงแชมป์ Raw Women Champion จากเบกกี้ลินช์คู่ที่ 6 ครับเซธโรลินเจอกับเควินโอเว่นเซธโรลินเอาชนะไปได้ ในสัปดาห์นี้นะครับผมชอบการเล่าเรื่องของ Raw นะทุกคน คือการเล่าเรื่องมันง่ายไม่วิ่นเวอร์ครับ คือ อย่างเรื่องของการแย่ง tag แล้วโดนกระทืบของโอโมสกับดอฟซิกเลอร์นะฮะหรือว่าจะเป็นการแทนที่คนด้วยการต่อสู้ของโดมินิกแล้วก็บ๊อบบี้แลชลีย์การปัดมือถือทิ้งของบิ๊กอีนะครับที่อาจจะสร้างความร้าวฉานภายหลัง การไม่พอใจเบียนก้าที่ได้โอกาสมากเกินไปของดูดรอป ผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันสามารถเข้าใจได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรต่อทุกคน มันเห็นชัดและจบเรื่องราวได้ด้วยดีในเวลาอันรวดเร็ว ต่างจาก Raw ก่อน draft มากๆนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งครับที่ MVP พูดใน Raw Talk ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้ดรู แมคอินไทร์เสียแชมป์ซึ่งย้อนกลับไปอีกเป็นปีๆเลยนะครับ ยาวมากๆ แล้ว MVP ครับก็เป็นคนที่ไปดีลกับ The Miz แล้วก็ทำให้ดรู แมคอินไทร์เนี่ยเสียแชมป์จริงๆ ซึ่งถ้าคนไม่ได้จำตรงนั้นได้อะ ก็แทบจะไม่มีใครรู้เรื่องราวตรงนี้เลย นะครับ แล้วมันก็จะมีเรื่องราวซับซ้อนซ่อนเงื่อนนู่นนี่นั่นจน มันกลายเป็นว่า ออกทะเลไปหมด แล้วก็ไม่มีใครจับแก่นสารของแต่ละเรื่องราวได้จริงๆนะครับ แต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยเน้นเล่าเรื่องราวที่ง่ายกระชับนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยดูดีน่าติดตามขึ้น สังเกตว่าหลังๆเนี่ยเนื้อเรื่องของ Raw เนี่ยมันแทบจะจบในตอนเดียว ต้นโชว์เนี่ยเริ่มมีความสงอกสงแงกันนิดหน่อย แล้วท้ายโชว์ก็กระทืบซะ หรือว่าอย่างเควินโอเว่นกับบิ๊กอีที่สัปดาห์ที่แล้วปลายโชว์มีเรื่องราวกันนะครับ โชว์นี้ทั้งโชว์เควินโอเว่นก็พยายามหาข้อแก้ตัวนู่นนี่นั่น จบโชว์ด้วยการที่เควินโอเว่นกระทืบบิ๊กอีนะครับ ก็ให้เราติดตามกันว่า เฮ้ย สัปดาห์หน้ามันจะมีการชิงแชมป์ไหม มันจะสู้กันยังไง แล้วบิ๊กอีกับโอทิสที่มองหน้ากันก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มันก็จะมี point เรื่องราวที่ให้เราติดตามง่ายๆอ่ะทุกคน แล้วมันก็สนุก นะครับ พอมันเล่าเรื่องง่าย เข้าใจง่าย คนดูก็ติดตามได้ง่ายนั่นเอง และในวันนี้นะครับแมตช์ tag team 8 คนเนี่ย เรารู้สึกว่าลิดเดิลมันนอนนานเกินไปทุกคน หลังจากโดน Two Handle Choke Slam เนี่ย ลิดเดิลนอนอยู่ประมาณเกือบ 2 นาทีอ่ะ เพราะว่าหลังจาก Two Handle Choke Slam ไปแล้วใช่ไหมครับ AJ จะ tag โอโมสแต่ว่าดอฟซิกเลอร์เนี่ยมาชิง tag ซะก่อน และทั้งสองฝ่ายก็อัดกันครับ โอโมสเนี่ยไปกระทืบโรเบิร์ตรูท นะครับ จนกองไปก่อนที่ดอฟซิกเลอร์เนี่ยจะค่อยๆคลานขึ้นไปกด ริดเดิลก็ยังไม่สามารถยกไหล่ขึ้นมาได้อยู่ดี นะครับ ซึ่งในการต่อสู้เนี่ยบางทีโอ้โหโดนเก้าอี้ตีป้าบ เอาเก้าอี้ไปเก็บกว่ากรรมการจะขึ้นมาแป๊บเดียวมันยังยกไหล่ได้ แต่เจอ two handle choke slam ของไอ้หลอดดูดน้ำโอโมสเข้าไปเนี่ย โอ้โห ลุกไม่ขึ้นเลยครับ ไม่รู้ว่ามีกาวติดไว้ที่พื้นเวทีหรือเปล่า แม่งไม่ยกไหล่แล้วก็ไม่ขยับเลยจริงๆ ในด้านของแมตช์หญิงนะครับ ที่เป็น5เศร้าในวันนี้ เรารู้สึกว่าลิฟมอร์แกนอ่ะมันเป็นคนที่อยู่ตรงกลางพอดีเว้ยทุกคน อย่างที่ผมบอกไปในการวิเคราะห์แมตช์นะครับว่าเรียริปลี่กับเบียนก้าบิแลเนี่ยดูเป็นนักมวยปล้ำหญิงมากๆ การปล้ำสนุกกระชับ แล้วก็ คาเมล่านะครับกับควีนเซเลน่าเนี่ยก็ดูเป็นดีว่ามากๆ การปล้ำก็จะพัวพันพัวพันหน่อยครับ แล้วก็เน้นความสวยนู่นนี่นั่น แต่ว่าในด้านของลีฟมอร์แกนอยู่ตรงกลางครับทุกคนลีฟมอร์แกนเหมือนดีว่าที่พยายามจะปรับตัวขึ้นมาเป็นนักมวยปล้ำเหมือนกับทริชสตราตัสสมัยก่อน เรารู้สึกว่าท่าของลีฟมอร์แกนเนี่ยนะครับยังมีความพัวพันอยู่บ้าง แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ดูเป็นประโยชน์ แล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ แต่ถามว่าใน 100%เนี่ยลีฟมอร์แกนน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70 หรือ 60-70% ประมาณนี้นะครับ ในขณะที่คาเมล่าแล้วก็ควีนเซเลน่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 นะครับ 30-40% ในการปล้ำ แล้วก็พวกเบียนก้า พวกเรียริปลี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 180 นะครับ 100-80% ประมาณนี้นะครับ เป็นในเรื่องของความเป็นฝีมือ ซึ่งเรารู้สึกว่าลีฟมอร์แกนอาจจะกำลังพยายามขยับตัวเองขึ้นมาเป็นนักมวยปล้ำอย่างเต็มตัวอยู่ ซึ่งถามว่าทำได้ดีไหม ผมมองว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวอาจจะต้องหาท่าที่ง่ายขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ คือเหมือนกับว่านางยังไม่มีท่านำร่อง แล้วก็ยังไม่มีท่าชุดประจำตัว มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์ไม่รู้จะมีทิศทางไปทางไหนนะครับ อย่างเบียนก้าบิแลก็จะมีที่เด้งเชือกมาแล้วก็ moonsault มีการกระโดดขึ้นเชือกแล้วก็ตบก้นแล้วก็ moonsault กลับมา clothesline นะครับ อย่างเรียริปลี่ก็จะมีพวกหัวโขกแทงเข่านะครับ อะไรพวกนี้ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นท่าชุดเป็นท่าประจำตัวเนี่ยลีฟมอร์แกนยังไม่สามารถนำเสนอออกมาให้ได้เห็นชัดแบบนั้นนะครับ แต่ว่าก็ดูมีความพยายามดีแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมา ก็หวังว่าในการชิงแชมป์กับเบกกี้ลินหลังจากนี้นะครับ ก็อาจจะมีอะไรสนุกๆให้เราได้ดูกัน และที่สำคัญนะครับ ที่น่าเซ็งอีกอย่างหนึ่งในวันนี้เลยก็คือ การประกาศแมตช์ใน Survivor Series ทุกคน มันจะเป็นการ spoil ผลอย่างเป็นทางการหรือเปล่า เพราะว่า Survivor Series เนี่ยมันจะอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าถูกไหมครับ แล้วก็ประกาศว่าแชมป์ Raw Women Champion Becky Lynch จะเจอกับ Charlotte Flair แชมป์ SmackDown Women Champion นั่นหมายความว่า Liv Morgan ที่กำลังจะได้ชิงอ่ะ ก็ต้องแพ้ Becky Lynch อยู่แล้วหรือเปล่า เป็นการ spoil ผลแบบทางการอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ครับ WWE ก็ทำให้เราเห็นว่าอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้ เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว พี่แกประกาศสมาชิกทีม Raw ออกมา วันนี้ใน Raw พี่แกเปลี่ยนคนซะอย่างนั้น ก็เอาโดมินิกออกไป เอาบ๊อบบี้แลชลีย์เข้ามานะฮะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าลีฟมอร์แกนก็ยังไม่น่าถือแชมป์ตอนนี้นะครับ คิดว่า เอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมยังรู้สึกว่าลีฟมอร์แกนยังไม่น่าชิงอ่ะ เรารู้สึกว่าถ้าให้ดูดอฟขึ้นไปชิงให้นิกกี้แอชขึ้นไปชิงให้อาสึกะกลับมาแล้วไปชิงอาสึกะอาจจะยังเจ็บอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าลีฟมอร์แกนน่าจะเก็บเลเวลอีกสักหน่อยลีฟมอร์แกนน่าจะขยับขึ้นมาสู้กับแบบนิกกี้แอชสู้กับเดน่าบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือขยับขึ้นมาอีกหน่อยแล้วก็เก็บเลเวลไปค่อยๆหาจุดเด่นให้กับตัวเองแล้วค่อยไปชิงแชมป์ผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้ นะครับตอนนี้เนี่ยดีใจที่นางได้โอกาสนะแต่เรารู้สึกว่าอาจจะเร็วไปนิดนึงแล้วก็ถ้านางแพ้ มันมีโอกาสที่โมเมนตัมของนางจะหมดลงและ WWE ก็จะโยนทิ้ง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมกลัวมากนะครับเพราะว่า ก่อนชิงมัน hype ไงทุกคน แล้วพอแพ้มันหมดแล้วอ่ะ ได้สิ่งที่ต้องการไปแล้วคนดูอยากให้ลิฟมอร์แกนชิงแชมป์ใช่ไหม WWE จัดให้ป้าบ ไปชิงแพ้ป้าบโยนทิ้ง อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดแบบนั้นขึ้นได้ซึ่งผมค่อนข้างที่จะกลัวนะครับเพราะว่าเห็นความพยายามแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าลิฟมอร์แกนเนี่ย น่าจะไปได้ไกลพอสมควร นะครับผมวันนี้เนี่ยใน Raw ก็มีประมาณนี้ นะครับยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะและยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ